เนี่ย ยามเย็น พามาดูข้าวนา ข้าวนาอันนี้เฮาปลูกทีหลังหมู่ กำลังตั้งท้อง แปลงเนี่ย ข้าวแถวบ้านมันสิงาม บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อก็มีข้าวนี่นะ เอาง่ายๆ คนอื่นบอกว่าข้าวนี่เฮ็ดยาก แต่สำหรับความรู้สึก ถ้ามีน้ำ มีนะ น้ำนะ ข้าวนี่เฮ็ดง่ายกว่าหมู่ในบรรดาเฮ็ดพวกพริก บักเขือ เฮ็ดเสาวรส บักกะทกโลก เฮ็ดหยังมาเบิดละ ข้าวคือเฮ็ดง่าย ใช้คำว่าง่ายในความรู้สึกเลย เฮาเฮ็ดทุกอย่าง เฮาเฮ็ดมันสำปะหลังเฮาก็เฮ็ดเนาะ ยางพาราเฮาก็ปลูก อยู่แปลงพุ้นเฮา แต่ข้าวเนี่ย เฮาหว่านไว้ซื่อๆ ก็ได้กินละ ปุ๋ยบ่ได้ใส่แม้แต่เม็ดเดียวเนี่ย ปุ๋ยข้าวนี่บ่เคยได้ใส่ปุ๋ย กำไรเฮาคือเฮาได้ขายหั้นนะ แต่เฮาได้กินละทั้งปี ถือว่าข้าวนี่เป็น พวกที่บอกว่าเฮ็ดข้าวยากนี่ อย่าไปเชื่อเขา เฮ็ดปีหนึ่งนี่ได้บัก 200-300 ถุง ถุงปุ๋ยน่ะ <laughs> ก็เลยว่าเฮ็ดง่าย นี่บักม่วง นี่บักม่วง หามาเบิ่ง นี่กระทกโลก นี่ หล่น เฮาปลูกไว้คุมบักม่วง บักม่วงก็ได้กินนะบักม่วง เอ้ย หลายอยู่ บักกระทกโลกนี่หันมาแทนสินนะ ลูกมันก็อีงาม ไทยนงก็อีงามซะนี่นี่นะ นี่ก็มีไทยนงพร้อม มาแทนสินพร้อม